สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ มาฮอดมาถึงนะคะท่านผู้ชม อยู่ที่บ้านนะคะ ของเจ๊ตังคนผู้ไทยนะคะ เพราะว่าเจ๊ตังเดินทางมาบ้านนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาขอตัวเลขกับไหนางพญานะคะ สำหรับตัวเลขเนาะ ขอเป็นตำลาวนะคะ สำหรับก่อนหน้านี้นะคะ ตัวเลขของไหนางพญานะคะ ก็เข้า 24 นะคะ ตำลาว แล้วก็มาเว้นอีกงวดหนึ่ง คืองวดล่าสุดเมื่อกี้บ่เข้าพี่น้อง แต่ว่าเจ๊ตังจะขอกับไหนางพญา ขอฝาก FC ในงวดนี้อีกนะคะ สำหรับเมื่อกี้นะคะ แอดก็ได้ไปขอกับปู่องค์ดำนะคะ สำหรับ FC บางท่านก็บอกว่าขอปู่องค์ดำแล้วก็ขอไปทางลูกกอกแมวด้วยนะคะ แอดก็ได้ไปขอมาให้แล้ว แล้วก็ได้ทำบุญกับปู่องค์ดำ แล้วก็กับลูกกอกแมวเรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ แอดก็เดินทางมาที่บ้านนะคะ เพื่อที่ว่าจะมาขอตัวเลขไหนางพญานะคะ เป็นตำลาวให้กับ FC นะคะ ที่บางท่านเพิ่นก็อยากขอมาว่าจุดตัวเลขของไหนางพญาด้วยนะคะ มื้อนี้เฮาอยู่ที่ภูมิบ้านของเจ๊ตังนะคะท่านผู้ชม ขอเป็นตัวเลขโชคลาภ เราจะขอเป็นตัวเลขโชคลาภกับรัฐบาลลาวนะคะ ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะคะ พ.ศ. 2568 นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สายบุญทุกๆ ท่านนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญกับเจ๊ตังมานะคะ แล้วก็ได้ร่วมทำบุญนะคะ ฝากให้ป้าลำนะคะ ให้อาหารกับน้องแมวนะคะ แล้วก็ถวายผลไม้แล้วก็น้ำนะคะ กับปู่องค์ดำ วันนี้นะคะ วันที่ 2 กุมภาพันธ์นะคะ เจ๊ตังก็ไปถวายปู่องค์ดำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากถวายปู่องค์ดำมาแล้วปุ๊บ แอดก็เลยเดินทางมาที่บ้านนะคะ เพื่อที่ว่าจะมาขอไหนางพญามาฝาก FC นะคะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้ว เข้ามาฮอด เข้ามาถึง ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์นะคะ ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ถือว่าหลายปีที่ผ่านมานะคะ เจ๊ตังเคยขอกับไหนางพญานี่ จริงๆ อ่ะ เข้าประมาณ 12 งวดติดพุ้นเด้พี่น้อง มันจะเป็นทั้งตำลาว ตำนอยจังซี้แหมพี่น้อง แล้วก็รัฐบาลไทยก็สิบ่เข้าหลายส่ำนอยกับลาวนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าบางคลิปแอดก็ได้ลบออกไปแล้วนะคะ ช่วงนั้นมันก็แบบว่าบ่อยากเอาตัวเลขนอยใส่หลายซี้นะ ก็เลยเน้นไปที่ลาวกับรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ที่โชคดีเพิ่นก็เคยบูชานางพญาไปกับแอดนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นโชคดี ผู้ใดที่เคยเป็น FC นะคะ ที่เคยบูชานางพญากับแอดไปแล้วโชคดี มีโชคลาภนะคะ เพิ่นก็มาเว้ามาเล่าสู่ฟัง เพิ่นโชคดีแล้วเพิ่นก็ยังเฮ็ดบุญมานำอีกนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ผู้ใดที่ได้เบิ่ง เบิ่งแล้วถ้าเกิดว่าโชคดีมีโชคลาภนะคะ ถ้าอยากจะบูชานางพญา จั่งทักแชทแอดไลน์เจ๊ตังมาได้นะคะ เจ๊ตังมีแบ่งปันให้ FC นะคะ แต่ก็บ่หลายนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้เนาะ แล้วก็สำหรับสายบุญนะคะ ที่ให้เจ๊ตังนะคะ ทำบุญกับช่อฟ้านะคะ แล้วก็ถวายน้ำถวายปัจจัยวัดบรรพตสันติวันนะคะ เมื่อวานแอดได้นำไปถวายปู่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่วัดบรรพตสันติวัน ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญนะคะ แต่ละสถานที่ต่างๆนะคะ ตามจิตอธิษฐานของ FC นะคะ ถ้าว่าพี่น้องอธิษฐานว่าแบบใด ถ้าโชคดีมีโชคลาภจากหม่องใด หม่องใด จากหม่องใด จากที่ใดนะคะ จากเลขตัวใด คันพี่น้องอธิษฐานแล้ว พี่น้องมีโชคลาภ พี่น้องก็ถือว่าได้ทำตามสัจจะวาจาเนาะ กะสำหรับผู้ใดที่โชคดีมีโชคลาภ ก็ขอให้มีโชคยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ผู้ใดยังบ่มีก็ภาวนาขอเอา มื้อนี้ละเฮาสิขอกับไหนางพญานะคะท่านผู้ชม ไปพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะขอลบตัวเลขตรงนี้ออกก่อนนะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้จะเป็นตัวเลข 24 เนาะ 2442 นะคะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ที่มันเข้าลาวนะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ดูนะคะ อันนี้นะที่มันเข้าลาวเด้อนั่น เห็นบ่ ที่ตัวเลขมันเข้าลาวนะคะ แต่ว่าแอดจะขออนุญาตลบก่อนเด้อ ลบเด้อ จะขอใหม่นะคะ ขอใหม่ ขอใหม่ เดี๋ยวแอดจะขอตัวเลขใหม่นะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามาพิมพ์คำว่าสาธุ สาธุเอาเด้อพี่น้อง ตั้งนะโมสามจบเด้อพี่น้องนะคะ แล้วก็ขอพรกับไหนางพญานะคะ ขอให้มีโชคลาภเด้อพี่น้องค่ะ ขอให้แตกสามตัวเด้อ ก็มีหลายๆ คนนะคะ ที่เคยมาขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในห้องเจ๊ตัง แล้วเพิ่นประสบความสำเร็จ คนที่มาแก้บนนี่ประมาณสามคนพี่น้องนะคะ แต่ว่าแอดจะบ่ค่อยให้คนเข้ามาในห้องพระกะดอนะคะ ส่วนมากแอดจะมีคนแต่ภายในนะคะ แต่ว่าเพิ่นขอแล้วเพิ่นประสบความสำเร็จนะคะ ของานได้งาน ขอเงินได้เงิน แล้วก็ขอโชคได้โชค แต่ว่าเจ๊ตังนี่จะเน้นไปที่โชคลาภนะคะ สาธุด้วยกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับท่านไหนเข้ามานะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปด้วยกันนะคะ ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ขอพรกับนางพญานะคะ นางพญาขอพรโชคลาภนะคะ หรือว่าใครที่เข้ามาติดตามรับชมอาจจะไม่ขอเป็นตัวเลข จะขออย่างอื่นก็ได้นะคะ ถ้าประสบผลสำเร็จก็ทำบุญกับนางพญาได้นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ นี่ยัง อันนี้จะเป็น โอ้ อันนี้ดินหลวงปู่สวงตัวนี้ อันนี้ดินหลวงปู่สวง มีฮอดดินหลวงปู่สวงเลยพี่น้อง เจ๊ตังเอามานะคะ สถานที่ปู่สวงเพิ่นเคยอยู่เนาะ เจ๊ตังก็ขอมานะคะ อันนี้จะเป็นดินหลวงปู่สวง แล้วถ้าได้เอาแนวใส่อยู่ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ ตัวแรกนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขตัวแรกนะคะ เป็นเลข 1 นะคะท่านผู้ชม สาธุ สาธุเด้อ สาธุกับนางพญานะคะ ขอพรโชคลาภนะคะ ขอให้เป็นแนวทางนะคะ โชคๆ หมานๆ สุผู้สุคนนะคะ อันนี้ของน้องกุมาร อาจารย์ต้อมได้นี่เนาะ โอ้ วัดจากอาจารย์ต้อม ตัวแรกคือเลข 1 นะคะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะท่านผู้ชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อพี่น้อง ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะท่านผู้ชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อพี่น้อง ใดเข้ามานะคะ ขอให้โชค ขอให้หมาน ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ตัวแรกได้แล้วใช่ไหมคะ เลข 1 เนาะ ตัวแรกเลข 1 เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ ตัวแรกคือเลข 1 นะคะ ใครเข้ามาแล้วขอให้กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อพี่น้องค่ะ ตัวที่สองน่าจะเป็นเลข 0 นะคะ ใครที่อยากจะบูชานางพญานะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูเนาะ แอดจะให้เบิ่งเด้อ คันผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะคะ ได้มาจากพระอาจารย์นะคะ อยู่ที่อำเภอสามชัยนะคะ เพิ่นไปได้มาแต่ทางสุโขทัยเนาะพี่น้อง ใครที่อยากจะบูชาก็สามารถทักมาได้นะคะ มีไม่เยอะนะคะ ตัวแรกจะเป็นเลข 1 นะคะ ตัวที่สองเป็นเลข 9 นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามกันนะคะ ว่าจะได้ตัวไหน ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ สาธุ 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 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานะที่นี้ วันนี้ลูกจะขอพรโชคลาภกับไหนางพญานะคะ ขอพรโชคลาภเป็นตัวเลขของตำลาวในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะบูชานะคะ เดี๋ยวให้ FC เบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อ นี่นะคะ นางพญานะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านไหนที่อยากจะบูชานะคะ การงานการเงินค้าขายร่ำรวยนะคะ ขอพรโชคลาภนะคะ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ แอดได้มาเพราะความเชื่อนะคะ ก็เลยเกิดศรัทธานะคะ แอดเคยขอแล้วก็ได้นะคะ ขอแล้วได้ พอได้จริงๆ แอดก็เลยไปบูชามานะคะ อันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง ถ้ามันบ่เกิดขึ้นกับผู้ใด ผู้ใดก็จะบ่รู้นะคะ อันนี้มันเกิดขึ้นกับตัวเจ้าของเองนะคะ ก็เลยเชื่อพี่น้อง ก็เลยเชื่อนะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากจะบูชานะคะ ก็สามารถทักแชทแอดไลน์เจ๊ตังมาได้นะคะ สำหรับ FC หลายๆท่านนะคะ ที่เคยบูชาไปแล้วเป็นยังไงบ้าง โชคดีมีโชคลาภหรือเปล่า ก่อนหน้านี้นะคะ มีหลายท่านที่บูชาไปและโชคดีนะคะ แล้วก็ ทักมาบูชาอีกนะคะ แอดก็ปล่อยไปแล้ว แล้วก็แอดก็หยุดปล่อยนานแล้วนะคะ อันเนี้ยแอดเพิ่งจะมาเริ่มปล่อยในช่วงนี้ ถ้าใครสนใจค่อยทักมานะคะ ราคาก็คุยกันทางโทรศัพท์นะคะท่านผู้ชม คุยกันหลังไมค์เด้อพี่น้อง ทักหลังไมค์นะคะ อันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้นะคะ สำหรับ FC ที่เพิ่นเคยบูชาไป เพิ่นเชื่อ เพิ่นได้ เพิ่นได้อีหลี เพิ่นก็เชื่ออีหลี เพิ่นก็บูชาไปนะคะ เดี๋ยวมีให้ FC ชมเนาะ เจ๊ตังก็บ่ได้ว่านั่นเรื่องอันนั้นพระเด้อพี่น้อง แต่ว่าหากเป็นความชอบนะ เจ๊ตังก็บูชามาพี่น้อง มีความศรัทธานะ ก็เลยบูชามา เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ว่าเจ๊ตังมี องค์ไหนบ้างเนาะ ช่วงรอตัวเลขนะคะ ตัวสุดท้ายเนาะ เผื่อท่านผู้ชมอยากได้องค์ไหนก็ลอง แคปหน้าจอแล้วก็ทักมาหาเจ๊ตังนะคะ งามบ่พี่น้อง สวยไหมคะ นางพญานะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ได้มาจากพระอาจารย์นะคะท่านผู้ชม ถ้าใครอยากบูชาก็สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ หลายท่านที่บูชาไปแล้วเพิ่นก็บ่ผิดหวังเด้พี่น้อง เพิ่นก็บ่ผิดหวัง อ่ะ ตัวสุดท้ายมาแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายมาแล้วนะคะ ได้ตัวเลขมาก็คือ 190 นะคะ หรือว่า 091 เดี๋ยวให้ดูตัวเลขนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดให้ทางนี้ดูก่อน ให้ดูองค์พระแป๊บหนึ่ง เผื่อท่านไหนสนใจก็ค่อยทักมานะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถอธิษฐานนะคะ ว่าถ้าใครได้ดูคลิปนี้อธิษฐาน ขอเป็น 3 ตัวแตกหรือว่า 2 ตัวแตกก็แล้วแต่ท่านจะอธิษฐาน ถ้าท่านขอแล้วได้ในสิ่งที่ขอ ถ้าท่านอยากจะบูชาค่อยทักเจ๊ตังมานะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ เดี๋ยวให้ดูตัวเลขนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของนางพญานะคะ วันนี้ขอพรโชคลาภกับนางพญา ขอให้แตก 3 ตัว 190 091 ตัดเล่น 10 01 19 91 90 09 นะคะ เลข 9 กับเลข 6 กันไว้นิดนึง อาจจะเป็น 6116 6006 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ ขอให้โชคดี มีโชคลาภนะคะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ นะคะ สำหรับท่านไหนที่โชคดีอยู่แล้วก็ขอให้โชคดีอีกนะคะ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีดวงยังไม่มีโชค ใครที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเจ๊ตังคนผู้ไทย เจ๊ตังพารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ